สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับช่องกินไปแซ่บไปใน channel นะคะมื้อนี้ก็มากิน ก้อยไก่บ้านเด้อพี่น้อง มาชมกันเลยพี่น้อง สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับช่องกินไปแซ่บไปใน channel นะคะมื้อนี้มากับน้องชายคือเก่าจ้า
สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดจุผู้ทุกคนเด้อ
มื้อนี้เรามีเมนูมาเสนอนะจ๊ะ
ก้อยไก่พี่น้อง
ก้อยไก่บ้านพี่น้อง
ก้อยไก่บ้านสูตรเมืองลาวเด้อพี่น้อง ลืมกันหมดละบ่พี่น้องเนาะหมดจุผู้ทุกคน ยังจำกันได้อยู่บ่
จำกันได้อยู่บ่
หลายมื้อแล้วพี่น้องก็บ่ได้เฮ็ดคลิป มื้อนี้ว่างๆก็มา
มีผักแก้มเลยพี่น้อง
เฮ็ดคลิปให้เบิ่ง ผักแก้มมาก็มี
เอิ้น
นี่
ผักนอกบ่
ผักนอกบ้านเฮา
คนไทยเขาเอิ้นใบบัวบกเนาะพี่น้อง
ผักนอก
อันนี้มะเขือเปราะเด้อพี่น้อง
มะเขือ
มีผัก
อีก
แบบนี้
บัวละพา
ใบบัวละพาเด้อพี่น้อง
แล้วก็
มันขาดบ่ได้คือข้าวเหนียวเต็มติ๊บเลยพี่น้อง
มี ข้าวเหนียวน้ำพี่น้อง
นี่ต้ม
อันนี้ก็ต้มไก่เนาะ
ฮ้อนๆมาเด้อมากินนำกันแล้วพี่น้องเด้อ
มาเลยพี่น้อง
ก่อนจะดูคลิปนี้ก็
อย่าลืม
ฝากกดไลค์กดติดตาม
กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ได้พี่น้อง
มา
นะ
เบาๆหลายยายห้างพี่น้องมากินนำกันเด้อ
ลงมือเลยพี่น้อง ลาบไก่
มามามา
เจียว
สองเอ้ยน้องก็มากินมานี่น้องชายว่าง
คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง
มื้อนั้นน้องชายบ่ว่างพี่น้อง แซ่บบ่ มาเด้อมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเลยจ้ะ
ต้มน้ำแล้วพี่น้อง
เอาแค่นี้พี่น้อง กินนำกันเด้อ
แซ่บพี่น้อง อันนี้เป็นลาบไก่สูตร เมืองลาวเลยพี่น้อง
ลาบสูตรเมืองลาวแซ่บเลย ลอง มะเขือเปราะ มะเขือม่วงเลยเนาะ
หำต้มก็แซ่บพี่น้อง หำไก่ ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ เลย
นานแล้วบ่ได้กินเนาะ มากินนำกันพี่น้องเอ้ย แซ่บนะ
แซ่บพี่น้อง คำข้าวใหญ่ๆ เลย
ผักหงอก คนไทยก็เอิ้นใบบัวบก แตกต่างกันเนาะ
มะเขือ ได้ใจขนาดเลยพี่น้อง
เสียงยำก็คือกรอบๆเลยพี่น้อง
เผ็ดคือกัน คำนี้แบบนี้ ขออนุญาตกินน้ำนะพี่น้อง แซ่บ แซ่บพี่น้องนะ มากินนำกันนะพี่น้องเด้อ กินบ่ใส่ข้าวแล้วบัดนี้
พี่น้อง แซ่บหลายพี่น้อง
หอน
ทั้งแซ่บทั้งฮ้อนพี่น้อง
มื้อนี้บ่ได้กินข้างนอกพี่น้อง กินในห้อง มาแม่
ซดน้ำแซ่บพี่น้อง
หลายพี่น้อง หมดเวลา
ตากล้อง
ตากล้อง ตากล้องยัง
เนาะ
ตากล้องเฮ็ดแซ่บเลยพี่น้อง แซ่บอีหลี เอาบ่เผ็ด แต่มันเผ็ดอยู่เนาะ
อิ่มแล้วพี่น้อง
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม
จ่งให้ตากล้องพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดติดตาม
ช่องยูทูบกินไปแซ่บไปในแชนแนลเลยพี่น้อง
กับน้องทรายนะคะ
คลิปนี้กับพวกเฮาก็จบเพียงเท่านี้เนาะ อย่าลืมกดติดตามเด้อ คลิปต่อไปจะได้เห็น ว่าเฮาสิเฮ็ดหยังกินคลิปต่อไปเนาะ ก็กดติดตามพี่น้อง คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง